ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องครับ เรียน เชิญพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดู การแต่ง slope ครับ การแต่ง slope ระดับปรมาจารย์นะก็ว่าได้ครับ ของกรมชลประทานครับ มาดูการแต่ง slope ต้องเรียกว่าอะไรนี่ สระหรือเปล่านี่ น่าจะเป็นสระนะครับตรงนี้ โอ้สระขนาดใหญ่ เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้ แต่ง slope ค่อนข้างจะ สวยเลยทีเดียว ฝีมือดีนะครับของชลประทานเขาเนี่ย มาดูSUMITOMO ครับ H210 F5 ครับ F5 แต่ง slope หรือว่าเจอดินแบบนี้นี่โอ้สบายครับแต่ง slope นี่สวยเลย แต่คนแต่งเป็นนี่สวยเลยครับ หรือว่าชลประทานเขานี่ฝีมืออยู่แล้วครับประสบการณ์นี่ต้องมีครับอย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ แดดค่อนข้างจะร้อนครับอยู่ที่นี่อยู่ที่จังหวัดอุบลนี่แหละร้อนมากครับ ยิ่งช่วงเราถ่ายแบบนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่โอ้ ต้องเรียกว่าสุดจัดครับ36 องศาไม่อยู่ครับแต่ละวันนี่ ฝนนี่ไม่ค่อยตกพี่น้อง ตกนี่ตก ผิวๆนะ ลิน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงหรอก ตกมาก็ เปียกในหน้าดินครับ หรือว่าลุยงาน อ่างเก็บน้ำชลประทานขนาดใหญ่ครับ กำลังจะแต่ง slope ขอบสระครับ ดูเขาแต่งอยู่ตรงนู้นนะ อย่างสวยเลยเห็นเป็นรอยฟันเลยครับ เราจะเห็นรถดำวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเลยครับ10 ล้อตัวแรงนะครับอยู่ตรงนี้ใครแรงๆนี่มาเจอได้นะ ใครว่ารถแรงๆนี่มาเจอรถชลประทานหน่อยครับเขาวิ่งนี่โอ้ สุดยอดนะครับ10 ล้อเขาหยุดวิ่งนี่ไม่ต่ำกว่าน่าจะ ระดับ60ขึ้นนะพี่น้อง นี่พามาดู SUMITOMO F5 ครับ วันนี้กำลังจะแต่งสโลว์ครับใบแท็บ80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ครับระบายความร้อนในน้ำครับเครื่องยนต์4 สูบครับ4 สูบ common rail เทอร์โบ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่21 ตันครับตัวแทนจำหน่ายก็คือ Leadway Chevy ครับ แทนจำหน่าย SUMITOMO นะครับ ถือว่ากำลังเป็นรถที่ตีตลาดดีนะครับ ฮิโมของเราสเปคก็คล้ายๆกับ F6 ที่ออกมาใหม่นะครับไม่เกินกันเลยครับ ก็มีปั๊มดูดน้ำมันออโต้เหมือนเดิมครับ รุ่นใหม่สบายครับระบบไฟฟ้า นั่งบนแอร์เนียบๆนะครับ ปุงกี 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ บูมอาร์มนี่เสริมแผ่นเหล็กหนาพิเศษโอ้ มาดูสีของเขานะครับ สีของ SUMITOMO นี่จะแปลกๆเพื่อนมันเป็นสีเหลืองขมิ้นนะเหลืองขมิ้นนะครับ แต่งสโลปดู สุดฝีมือนะครับ แม่ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้าขยันมาถ่ายนะครับ เป็นเครื่องยนต์อิซูซุนะครับ วัดรอบอยู่ที่ วัดรอบกำลังแรงม้าอยู่ที่157แรงม้าเท่านั้นครับ หรือว่าก็ประมาณนี้นะแมคโครก็ประมาณนี้ แมคโครขนาด210 200ก็อยู่ประมาณนี้ จุดเด่นก็อยู่ที่ความคล่องตัวนะ คล่องตัวสวิง เร็วสะดวกสบายประหยัดน้ำมันครับ ใช้เครื่องยนต์อีซูซุนี่ก็โอ้ ขึ้นชื่อแล้วครับเรื่องประหยัดน้ำมัน เอาดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์อุบลราชธานีครับอู้ร้อนมากครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ